ครับผม สวัสดีครับ ใครอยู่กับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกครับผม ตูลู วันนี้ตาจะไปดูตาทวดเด้อ จะไปดูปู่ทวดเด้อ ตูลูอยู่บ้านเด้อ ได้ยินไหม อยู่บ้านเด้อ ห้ามดื้อ โอ้โห รับปากแล้วใช่ไหม ห้ามดื้อ ห้ามดื้อ ไหนรับปากทำไง รับปากทำไง ไหนรับปากแล้ว รับปากแล้ว โอ้โห รับปาก เออหือ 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 ห้ามดื้อโดยเด็ดขาด ว่าเดี๋ยวตาไป เดี๋ยวตาก็จะกลับแล้ว วันนี้พี่เสกก็ไม่อยู่นะ พี่เสกออกไปข้างนอกนะ จะบอกให้ เย้ จะทำอะไรบ่อยแท้ สัญญาต้องเป็นสัญญา ใช่ไหม สัญญาต้องเป็นสัญญานะ ห้ามดื้อโดยเด็ดขาด วันนี้ไม่มีคนอยู่บ้านด้วยนะวันนี้ ตูลูเฝ้าบ้านเด้อ โอ้โห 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 อยากได้รางวัลสิท่า ไหนขอเสียงหน่อยสิ ถ้าอยากได้รางวัล ขอเสียงหน่อย เสียงอยู่ไส เสียง เสียงอยู่ไส เสียง ถ้าอยากได้รางวัลต้องมีเสียงด้วย ครับก่อน เสียงดังๆ เสียงดัง เสียงดัง โอ้โห อะไรดังอย่างนั้น อีก เสียงด้วย เสียงด้วย นี่ เสียงด้วย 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 เสียงก่อน สัญญานะ จะบอกให้ อ่ะ สัญญา ห้ามดื้อโดยเด็ดขาด กินกล้วย กินอ้อย กินหญ้า อยู่บ้านเด้อ อยู่บ้านเด้อ ตาไปดูตาทวดเด้อ ได้ยินไหม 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 อ่ะฮะ อ่ะฮะ เสียงด้วย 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 ไหนสวัสดีครับสวยๆ ก่อน สวัสดีครับสวยๆ ก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวยๆ ก่อน สวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับสวยๆ ทำไง สวยๆ ทำไง สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวยๆ งั้นไม่ให้กินเด้ ไหนสวัสดีครับสวยๆ ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับสวยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆ เอ๊ะ ไปยกทำไม ยกทำไมอย่างนั้นน่ะ สวัสดีครับสวยๆ ก่อน สวัสดีครับสวยๆ ก่อน สวัสดีครับสวยๆ สวยๆ เสียงด้วย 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 อู้ ขี้โกง โกงไหม โกงไหมเนี่ย ทุนการศึกษาเกือบจะหมดอีกแล้ว เกือบจะหมดอีกแล้ว ครับผม ครับผมก่อน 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 ครับผม โอ้ เสียงดังมากเลยครับพี่น้อง โอ้โห เสียงคำราม ดังสนั่นป่าเลย สนั่นป่าเลย เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ไหน เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสียงสิ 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 เสียงหน่อย ขอเสียงนะครับ แล้วทำไง ขอเสียงนะครับ ห้ามมึน ห้ามดื้อ อยู่บ้านเฝ้าบ้าน วันนี้ไม่มีคนอยู่ ตูลูเฝ้าบ้านเด้อ ได้ยินไหม เฝ้าบ้านเด้อ เดี๋ยวทวดหาย ส่งกำลังใจเด้อ ส่งกำลังใจไปช่วยทวดให้หายไวๆ เด้อ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ส่งกำลังใจ ส่งยังกำลังใจ ส่งยัง ส่งกำลังใจให้ทวดยัง ส่งแล้ว เสียงก่อน ส่งกำลังใจให้ทวดหายไวๆ ได้ยินเนาะ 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 ได้ยินแล้ว ขอให้ทวดหายไวๆ นะ ไอ้เยอะ เอ้ยยะ ขอให้ทวดหายไวๆ หายวันหายคืนเด้อ ลงทุนเยอะขนาดนี้มันจะไปเหลือบ่ ทุนการศึกษาเนาะ ไม่ได้กินวันละหวีสองหวี โอ้โห กินวันหนึ่งก็เป็นหลายเครือ ทุนจะไปเหลือได้บ่ทุนน่ะ อย่างนี้แม่ๆ เขาช่วยมานี่ เขาจะชนะช่วยบ่นี่ เขาจะชนะช่วยไหมนี่ กินแบบไม่บันยะบันยังอย่างเงี้ย ส่งกระแสจิตไปช่วยปู่เด้อ ปู่ทวดเด้อ ส่งกระแสจิตช่วยปู่ทวดนะ ปู่ทวดได้หายได้ออกจากโรงพยาบาลไวๆ เด้อ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมตาพูดอ่ะ ฮะ ได้ยินไหมล่ะตาพูดอ่ะ ได้ยินไหมล่ะ ได้ยินแน่นะ แน่นะ ให้ปู่หายไวๆ เด้อ ลืมนะ อย่าลืมนะ ส่งกระแสจิตนะ โอ้โห โอ้โห โตโล เอ้ย โตโล หารางวัลไม่ทันแล้ว ตูลูเอ้ย ไหนจะให้ปู่ออกวันไหน พรุ่งนี้ มะรืนนี้ ไหน ไหน ส่งกระแสจิตจริงๆ เหรอ อู้ อีกทีสิ อีกทีสิ เสียงด้วย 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 อู้ ขอให้ปู่ทวดหายไวๆ ได้ออกจากโรงบาลเด้อ แน่นะ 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 แน่ไหม แน่ไหม พยายามนะครับ พยายามทำทุกอย่าง เพื่อจะรับปาก นี่คือ อ๊อบ ขอบคุณจริงๆ นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคน ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับ ส่งกำลังใจให้โดยดีเสมอมานะครับ หรือว่าตลอดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนเนาะนะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่ในสากลโลกนะครับ แล้วก็ขอบารมีพระครูประกำ ขอบารมีพญาคชสาร ขอบารมีองค์เทพผู้ดูแลพญาคชสารนะครับ มาโปรดปรานประทานพรนะครับ ให้กับทุกท่านทุกคน แล้วก็ขอให้คุณพ่อนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ หายวันหายคืนได้กลับบ้านไวๆ นะครับ ยังไงก็ขอให้กุศลผลบุญนะครับ ที่ผมได้บำเพ็ญนะครับ ได้สร้างได้ทำมานะครับ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ขอให้กุศลนั้นจงพลันสำเร็จนะครับ ให้คุณพ่อหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แล้วก็ทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตูลูสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับสวยๆ ก่อนเร็ว สวัสดีครับลูก สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ